สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬารัตน์ สิทธิสังข์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเหล้า Brandy กันนะคะ ยี่ห้อ Brandy ที่จำหน่ายในตลาดนะคะ ก็จะมีคามูด รีเจนซี่ ฟานาดอร์ มาเทล เรมี่มาตินค่ะ เหล้า Brandy นะคะ ได้รับการเอ่ยขานยกย่องว่าเป็นยอดเหล้าของสุรากลั่นทั้งหมด เรียกว่าเลิศล้ำเหนือกว่าสุรากลั่นตระกูลอื่นๆ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเหล้า Brandy นั้น ได้แก่องุ่น เพราะปลูกง่ายหาง่าย ต้นทุนไม่แพง และให้ผลผลิตทางด้านสุรามาก รสชาติก็เยี่ยม วัตถุดิบและขั้นตอนการผลิตเหล้า Brandy นะคะ วัตถุดิบหลักเลยก็คือองุ่น โดยใช้จุลินทรีย์ที่ใช้ในการหมักคือยีสต์ เป็นเหล้าที่ได้จากการกลั่นไวน์หรือของเหลวที่ได้จากการหมักน้ำผลไม้ แล้วเก็บบ่มในถังไม้โอ๊ก ไวน์ที่ใช้ในการทำ Brandy ที่ใช้ดื่ม จะเป็นไวน์ที่ค่อนข้างเป็นกรด มีรสชาติไม่นุ่มนวล การกลั่นจะทำสองครั้ง ครั้งแรกจะเป็นการกลั่นเพื่อแยกเอาน้ำออก Brandy ที่ได้จากการกลั่นครั้งแรกจะมีแอลกอฮอล์ประมาณ 30 ดีกรี หลังจากนั้นจึงกลั่นซ้ำเป็นอีกครั้งที่สอง ให้แอลกอฮอล์สูงขึ้นเป็น 70-80 ดีกรี จึงนำไปเก็บบ่มในถังไม้โอ๊กแล้วอังไฟ โดยจะนำเพียง Brandy ที่ได้ในช่วงกลางๆ ไปเก็บบ่มเท่านั้น ส่วน Brandy ที่ได้ในช่วงแรกและช่วงท้ายจะตัดออกไป เมื่อบ่มได้ที่แล้วนำมาเติมน้ำกลั่นเพื่อลดปริมาณแอลกอฮอล์ให้เหลือเพียงไม่เกิน 40 ดีกรี เติมคาราเมลให้ได้สีตามต้องการ แล้วจึงกรองเพื่อกำจัดสารแขวนลอย และบรรจุขวด จะได้ Brandy ที่มีสีเหลืองทอง Brandy ที่ได้ 1 แกลลอนจะใช้ไวน์ถึง 10 แกลลอนในการผลิต ชนิดของ Brandy นะคะ 1. เกรป Brandy คือ Brandy ที่ทำมาจากองุ่นเพียงอย่างเดียว 2. ฟรุต Brandy คือ Brandy ที่ทำมาจากผลไม้ 3. โพรเมส Brandy คือ Brandy ที่กลั่นจากกากองุ่นที่เหลือจากการผลิตไวน์ เป็น Brandy สีขาว มีแอลกอฮอล์ 40 ดีกรี ความแตกต่างระหว่าง Brandy คอนยัก และอาร์มาญัก Brandy เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้จากการกลั่นของการหมักน้ำผลไม้ต่างๆ หรือไวน์ต่างๆ เช่น องุ่น แอปเปิ้ล แต่เมื่อผลิตจากผลไม้อื่นก็จะเรียกชื่อตามผลไม้นั้นๆ คอนยัก ก็คือ Brandy ซึ่งต้องผลิตจากองุ่นที่ปลูกในแคว้นคอนยักประเทศฝรั่งเศส ซึ่งรวมถึงกระบวนการผลิตก็จะต้องผลิตในแคว้นคอนยัก และอาร์มาญัก ผลิตจากองุ่นและผลิตอยู่ที่ในแคว้นอาร์มาญักประเทศฝรั่งเศส ความหมายบนป้าย Brandy นะคะ X.O. Extra Old ระยะเวลาในการบ่มนะคะ 15-25 ปีค่ะ V.O. นะคะ Very Old ระยะเวลาในการหมัก 12-20 ปีค่ะ V.O.P. ค่ะ Very Old Pale นะคะ ระยะเวลาในการหมักนะคะ 25 ปี และ V.S.O.P. ค่ะ Very Old Special Old Pale นะคะ ระยะเวลาในการหมัก 7-10 ปีค่ะ ประโยชน์ของเหล้า Brandy นะคะ Brandy เป็นเครื่องดื่มที่ได้จากการหมักองุ่นหรือผลไม้ต่างๆ จะช่วยย่อยอาหารและแก้เลี่ยน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ วิธีการเสิร์ฟและดื่มเหล้า Brandy มักดื่มหลังอาหารและดื่มแบบเพียวๆ การเสิร์ฟมักเสิร์ฟด้วยแก้ว Brandy มีลักษณะคล้ายแก้วไวน์แต่สั้นและต่ำกว่าแก้ว on the rock